เอาปืนกลับมาใส่หน่อย ไม่น่าปืนเลยใช้ปืนแล้วติดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ทำ quest อันนี้ ทำ quest กับวอ
กระบอกคือ
ไม่ใช่กับวอดิที่เดียวกับที่ตีไก่ที่ตีไก่อะ
ของวิทยุ
quest สองนะฮะ
อันนี้คือ quest ที่เรา อันนี้คือ quest ที่เราไม่ที่บอกว่าไม่น่าจะไปทำใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ quest ที่อยากแนะนำฮะหมายถึงแนะนำให้พี่ไปเล่น สนุกดี
มันต้องมีเหี้ยอะไรแน่ๆเลยขอยับคายนิดนึง
มันไม่ไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วฮะแต่มันน่ารัก
ไม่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 เชื่อ มีไม่ต้องใช้คนญาติครับ
จริงๆ จริง
ฮะ มีงานเทศกาลแถวนี้เหรอ
เออนั่นแหละ <laughs> แถมเพลงก็น่ารัก
ไม่เชื่อได้ไหมว่ามันจะไม่มีซอมบี้
มี <laughs> มีเยอะด้วยแถมมีบอสด้วยเนี่ยมันให้เรา ตีบอส
ชิปหายพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
คิวคิง
ในบ้านแม่งมีเป็นไร่ขายเป็นเข่งเลยเนี่ย
ใช้ปืนยิงเลย เรียกมันมาให้หมด
เดี๋ยวดิมันอยู่ในที่แคบเราไม่ควรใช้ปืนดิ เฮ้ยโอ้โห ในเมื่อพวกมึงเก่งแล้วกรุณา drop ของให้กูบ้าง ไม่สำรวจบ้านเหรอ
เดี๋ยวฮะยิงก่อนฮะ
หรืออันนี้เป็น quest ที่มัน
ยิงก่อนดีกว่าฮะ
อ๋อคือเอาเอาบอสให้ตายก่อน
เออมันเยอะมากเดี๋ยวมาโห ไม่หวัดไม่ไหว
กูจะไม่กล้ายิงเลยกู อ่าโอเคเติมเลือดละมาให้เรียกแขกใช่ไหม
บอสมันจะอยู่อีกทางหนึ่งฮะ
เรียกแล้ว
ให้ไปเรียกไหม
เฮ้ยหมา
ให้ไปเรียกไหม
อย่าอย่าเพิ่งเรียกดิเคลียร์เคลียร์ก่อน
อ้ามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเรียก
อ้าวอีบอสตายแล้วเหรอตายไวจังวะ
ก็พี่ยิงตายไปแล้ว
เนี่ยอีบอสเนี่ย ตายง่ายจังอะ
ก็พี่ยิงตายไปเมื่อกี้ไง
โอ้มีลูกกระสุนให้ด้วย อะโถเอ้ยอ่อนๆนี่พี่ได้อินคีดมาหรือเปล่าเนี่ย
อิงคิดมา พี่ว่ามันไม่ได้อ่อนหรอกเราครับของดีๆมาใช้กันมากกว่ามาเก็บตรงนี้เนี่ยตรงรถตู้มีรถธนูอยู่
ครับ
มันไม่น่าจะมีแค่เดียวอะ
มีตัวเดียวนะ
ไม่ไม่ ศัตรูไอ อย่างอื่นดิ
อ๋ออ๋อ
นั่นไงตรงนี้เทียบเลยชิบหาย เออพี่ว่าเราเคลียร์เรามารูทบ้านนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
แล้วเราค่อยไปยุ่งกับฝั่งนู้น
เดี๋ยวเขาเช็คฝั่งซ้าย
เนี่ยนี่เป็นไล่ไข่
วะ
เกลียดตอนเจอซอมบี้ในบ้านมาก
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีเคลียร์อะไรไม่มีของ
ไม่มีทั้งของไม่มีทั้งผี
ผีมีผีผีมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่
อะไรกันเซ็งอะไม่มีอะไรให้เก็บเลย
ของไม่มีเลยคือนี่ แล้วไอ้ซอมบี้ตรงนู้นมาให้อะไรมาบ้าง
อืม
โอ้โหนี่มันจะเป็นบ้านโล่งๆจริงเหรอนี่
ไม่มีแม้แต่ช็อกโกแลตบาร์
โซดาสักกระป๋องก็ได้
เออ
แต่แต่ฝั่งนู้นแม่งเพียบเลยนะซอมบี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ของ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่หมาในเกมใช่ไหม
อืม
แล้วตัวบอสมาให้อะไรมาบ้างของ
ให้กระดิ่ง กระดิ่งก็เป็นของ quest เหมือนกัน
อ๋อ
เออก็ยังดีนะมีช็อกโกแลตบาร์ มีถัง ถังเนื้อ กระป๋องเนื้อเอ้าลืมเก็บของข้างบนอู้
จริงๆเรามายืนยิงบนนี้ยังได้เลยนะ
อืม
เอาจะไปซ้ายหรือไปขวาก่อน
ซ้ายก่อนอีกอะ น่าจะเป็นทางตัน แอะจริงด้วย
แล้วข้างบนนะมีไหม
ข้างบนเหรอมี
มีว่ะ
เอาข้างบนก่อนไหม
เอาไง
เว้ยเล็งไม่ได้เว้ย
เปลี่ยนกระสุนก่อน
ชิ โอ้ยโดนจนได้แม่ง จะไปติดกับต้นไม้ไหมวะเนี่ยเล็งไม่ได้
อ้าวครับ มีบ้านอยู่แถวนี้
โอเค
เราก็จะต้องมีซอมบี้ด้วยแน่ๆ ไม่มีวะ คนละหลังเลย
โอเค
มีของแล้ว ของ quest ซะด้วย
อือฮึ copper ทำ bone ไง กว่าจะมี หลังสามเข้าแล้วนะฮะ
เหลือบ้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออกำลังเข้า
เข้าเหรอ
เข้าแล้วฮะ
มีไหม copper ทำบนเหมือนกัน เนี่ยมีอาหารกระป๋องอยู่ไม่ยอมให้กูวะ
<laughs>
ไปข้างบน
รู้สึกแถวนี้ น่าจะเป็นทางตัน อ่ะ ทางตันจริงด้วย
ใช่พี่ไปเดินมาแล้วทางกันมา
เขายัง
เข้าหมดละ
ข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ
ตัน
เออ
อ่ะต่อไปตรงนี้แหละ
ครับ
มีเป็นฝูงเลย
ไปเรียกแขกมาก่อน อู้มานี่มา
ไม่ต้องเรียกแล้ว
มาเลย อ้า อีหมา โอ้ย อีหมา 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 นี่แหละ
อยู่ตรงไหนวะ
<laughs> วิ่งไปฆ่าไปแล้ว
อ๋อตองก็ยิงทะลุเหมือนกันนี่ธนูตองอ่ะ
ใช่ ลูกธนูอันนี้ลูกธนูดี ถ้าเป็นลูกอ่อนมันจะไม่ทะลุ มันจะปักหัว ขึ้นได้ไหม อยากลองขึ้นจัง
ขึ้น ขึ้นไอ้รถคันนั้นนะ
เออ
โอ้โห บ้านแถวนี้ไม่มีของเลย
พี่เข้าทั้งสองหลังเลยแล้วกัน
จ้า เข้าตรงไหนวะ
เพลงมันผ่อนคลายดีเนาะ
เพลงมันทำให้เรารู้ว่า
ปาร์ตี้อยู่
ขอโทษนะครับคุณนัดห้องเข้ามาแล้วไม่ให้กูในห้องเลยเหรอครับ ไป เป็นแค่บ้านว่างๆที่ไม่มีอะไร ในทางนู้นเรามีอะไรไหม
เออ ยังฮะ มีแต่ของ quest
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบ
เหมือนเหมือนได้ยินเสียงอะไรแว่วๆ
นี่ไงตีไปละยิงไปละ
เฮ้ยโอ้โหมีซอมบี้ตกหมด
<laughs>
เดินลงมา เดินลงมาที่โล่งๆแล้ว เดี๋ยวดี ช้างยิง นี่พอคุณไม่ขึ้นมานี่เขารู้อยู่แล้วว่ามีซอมบี้ใช่ไหม
อืม <laughs> ได้ยินได้ยินเสียงมันข่วนประตูเห็นพี่วิ่งไปก็โอเค
ว่า อ๋อวออยู่บนนี้
อะไรนะ
ของจบ quest อยู่บนนี้ สปีกเลยไหม
อ่าคุยไปเลยครับ
ฮะ
คุยไปเลยเดี๋ยวเราค่อย ออกทีหลังก็ได้เก็บของกัน อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
คุยกับใคร
คุยกับแฟนฮะ
แหมพวกมีแฟนจริงๆแม่งทิ้งเลยดีไหม
พี่ก็มีไม่ใช่เหรอ เออ
ฮะ
พี่ก็มีไม่ใช่เหรอทำมาเป็นอิจฉาคนอื่นเนี่ย
ไม่ได้เกมแบบนี้ โอ้โหชิบหายแล้ว
อันหยังอันหยัง
ปัง เต็มเลยข้างล่าง
ไหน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  โอ้ยไม่กี่ตัวเอง โอ้โห
เมื่อกี้อยู่ในสถานการณ์ที่ตอบโต้ไม่ได้
มีประมาณสิบตัวเอง
แล้วเมื่อกี้อยู่คนเดียว บางคนอาจจะคิดว่าที่แหกปากนี่ เอ่อเป็นการแสดงหรือเปล่าอยากจะบอกว่า it's real life ครับ เป็นคนแหกปากอย่างนี้โดยโดยกำเนิดอยู่แล้ว
Is real life เข้าบ้านครบยังนะครบแล้วมั้งใช่ไหม
น่าน่าจะครบแล้วล่ะ
เออ
ครบละ
ออกเลยออกเลย
ได้ยินเสียงหมาบ้านต้องเห่าทีไรพี่นึกว่าหมาในเกมทุกที
โอ้ยแหมหมาในเกมไม่มีเสียงหรอก
เฮ้ยมันก็ต้องมีความเสียวกันบ้าง เอาของเอาไปเก็บกันเถอะจะเกิดผล
ครับ
เออเปลี่ยนจากมาเชเต้เป็นมีดอย่างอื่นให้กูมั้งไหม
มันจะมีมันมันมีให้ทำค้อนด้วยนะฮะแต่ว่าค้อนน่ะ เขาว่ามันอาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเหวี่ยงช้าแต่ว่ามัน มันจะแรง แรงมากด้วยแต่มันเหวี่ยงช้า
ไม่เป็นไรพี่พี่ยังไม่อยากเป็นทอ
อันนี้ค้อนใหญ่กว่าทอยอีก
เบื่อฝนตกยิงฝนตกซอมบี้ไม่ชอบมา
อืม แฟนตองมันถามว่านี่เล่นเกมหรือเล่นตลก หัวเราะกันอยู่ได้
เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะไปคณะกันแล้วครับ
อืม อิจฉาดิไม่ได้มาเล่นด้วยเนี่ยอิจฉาดิ ขอนเวลสามนั้นนี้ ขอนเวลสิบ <gasps> ตีครั้งแรกสองร้อยหกสิบสองตีครั้งที่สองหกร้อยหกสิบ <gasps> พระเจ้าแรงเวอร์
มีสะสม มีสะสมละเมดด้วยเหรอ
ใช่อย่างอย่างมีดเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกัน มีด มีดตีครั้งแรกแค่แปดสิบเจ็ดจุดห้าเงี้ย แล้วตีครั้งต่อไปมันแรงเหวี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นก็เป็น สองร้อยแปดแปด หลับดีแทะ เดี๋ยวจะพาไปทำ quest อื่น ต่อนะฮะ เป็น quest ที่มันอยู่ไกลมาก
อยู่ไกลเดี๋ยววิ่งเอาครับ
หิวน้ำ หิวน้ำกินน้ำ
หกสิบหก
อยากเวล อยากเวลสูงสูง ไวๆจัง
ทำไม
เผื่อมันทำอาวุธทำอะไรได้ มันขึ้น
แต่ซอมบี้ก็จะเก่งนรกเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเรามีอาวุธดีๆจะกลัวทำไม มันก็จะปลดล็อกโน้นปลดล็อกนี้มากขึ้น ปะกันฮะ
อืม
พ่อกลับบ้านมาละ ไปขี่จักรยานมา
ไอ้กระสุนกลมๆหาจากไหนอ่ะ
กระสุนกลมๆไป ข้างหลังฮะ อันนี้หรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ ต้องกระโดดลงก่อนนะ แล้วค่อยอ้อมมา
อ๋อต้องมีไอ้ที่คีบสำหรับทำกระสุนเปล่าเพราะพี่สนพี่สงสัยไง
อือฮึ
เพราะว่า แม่งใช้กระสุนไรเฟิลโคตรเปลือง
ใช่ แต่จริงๆไรเฟิลไม่ค่อยเปลืองนะครับไอ้แปดมมเปลืองกว่าอีก เพราะว่ามันยิงได้ไม่แรงเท่าไหร่
อืม ไป
อุ้ย กดผิด
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอันนี้อยู่แป๊บหนึ่ง โอเค เก็บของกัน แล้วเดี๋ยวไปข้างบนฮะ ไปทางข้างบน โอเค go
เดี๋ยวนะแป๊บเปลี่ยนของมา ไป
ผู้
เออต้องบอกว่ามันขึ้นมันรถไฟได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เปิดสิเปิด
ขอลองหน่อย
แล้วข้างในมันก็มีของให้เก็บด้วย
ใช่แล้วมีซอมบี้ด้วยจำได้
<laughs>
ซอมบี้เต็มเลยว่ะ ไม่เจอในรถไฟนะข้างนอกอะ
แต่ตู้ฟ้าตู้ฟ้ามันไม่ค่อยมีฮะ มีแต่ตู้เหลือง
เอาเหรอไหนขอลองหน่อยสิ เอาแล้วอย่างนี้พอวันต่อมามัน respawn เราก็เก็บได้ใหม่ป่ะ
ใช่
เออจริงๆก็น่ามาเก็บทุกวันในไหนมันก็มีอยู่หน้าบ้านเรา
เออ